สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพรจันทเกตเนาะมื้อนี้วันที่สิบเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีวันตรุษจีนสิบกุมภาพันธ์อ่ามื้อนี้ มีเรื่องหมูหมูมาเล่าสู่กันฟังเนาะก่อนที่เฮาเสีย ย้ายหมู ชุดที่แม่กุ้งเว้าเนาะว่าแม่เพิ่นน้ำนมหน่อยไปเข้าคอกกับลูกหมูที่ แม่เพิ่นน้ำนมปกติเนาะว่าเพิ่นจะตัวใหญ่บ่ อ่ามื้อนี้แม่กุ้งก็เลยพามาเบิ่งลูกหมูที่เพิ่นได้สี่มื้อมื้อนี้วันที่ห้าพี่น้องมื้อนี้ได้ห้ามื้อบ่แม่นวันที่ห้ามื้อนี้เพิ่นได้ห้ามื้อ พอดีมื้อวานนี่เพิ่นมีอันหมูน้อยอ่ะเจ็บขาตัวนึงเนาะข้อขาเพิ่นอักเสบ เนื่องด้วย อิหยังก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นแม่เพิ่นเหยียบหรือ เอ่อเพิ่นจะเป็นโรคข้อขาข้อข้อขาอักเสบเนาะ แม่กุ้งก็เลยทำการฉีดเนาะมื้อเอ่อฉีดแต่มื้อวานนี่แหละ อ่ะมูทาลินบ่เออมูทาลินฉีดตัวนี้เนาะมูทาลิน แต่ แม่กุ้งฉีด นิดเดียวพี่น้องเพราะว่าเนื่องด้วยงวดก่อนหน้านี้เนาะ ที่แม่กุ้งเฮ็ดคลิปไปแม่กุ้งฉีดมูทาลินน่ะหลายโพดเฮ็ดให้หมูเพิ่นนั่นแพ้ยา เพิ่นอ้วกเพิ่นฮากเนาะ <coughs> อ่า แล้วก็ อ้วกฮากแล้วก็ถ่ายแล้วก็หอบเนาะพี่น้องเนาะแม่กุ้งก็เลยลดปริมาณลงมื้อวานนี่ฉีดแค่นิดเดียวเนาะพี่น้องเนาะฉีดแค่นิดเดียว ประมาณเอ่อ ครึ่งอาจจะบ่ถึงครึ่งซีซีเนาะเพราะว่าเพิ่นอ่ะ น้อยพี่น้องเพิ่นเพิ่นมื้อวานนี่แม่กุ้งฉีดน่ะเพิ่นเพิ่งได้สี่มื้อแต่ว่าเอ่อแม่กุ้งเอ่อ บ่อยากให้เพิ่นเป็นหลายเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากให้เพิ่นเป็นหลาย แล้วก็มื้อวานนี่ที่แม่ก่อนที่แม่กุ้งฉีดแม่กุ้งก็ลืม ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าก่อนหน้าที่เพิ่น ก่อนหน้าที่แม่กุ้งจะฉีดน่ะเพิ่นเป็นลักษณะแบบใดบ่คิดพ้อพี่น้องบ่คิดพ้อคิดแต่ว่าหมูเจ้าของนี่ เป็นลักษณะนี้ฟ้าวรักษาเนาะพี่น้องเนาะ พอฉีดไปแล้ว ลืมคิดบัดนี้พี่น้องแต่ว่า ตัวที่แม่กุ้งฉีดนะแม่กุ้งก็หมายไว้อยู่เนาะอ่ะมื้อนี้ก็ เช้าวันที่สิบเนาะวันตรุษจีนอากาศก็เย็นพี่น้องครึ้ม มื้อนี้ไม่ลมแต่ว่าเพิ่นครึ้มเนาะอากาศภายนอกจะครึ้มบ่มีแดดแม่กุ้งก็เลยเปิด ยังเปิดหลอดไฟความร้อนให้เพิ่นอยู่เนาะ ทั้งสองคอกเลยเนาะอันนี้คอกนี้กับคอกนั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มานอนใต้ ไฟพอมื้อนี้ บ่ลมพี่น้องมื้อวานนี่ลม <coughs> แต่มื้อวานนี่ อ่าบ่เย็นเนาะมื้อนี้แบบ เย็นพี่น้องไม่ลมแต่เย็นครึ้มอากาศภายนอกคือครึ้มอยู่เนาะแม่กุ้งก็เลยเดี๋ยวจะเปิดหลอดไฟความร้อนให้เพิ่น สายๆอีกหน่อยค่อยจะปิดพี่น้อง มามาเบิ่งนำกัน ตัวที่แม่กุ้งหมายไว้ตัวนี้ อ่า เออดีขึ้นแล้วเดินได้แล้วเนาะมาเดินให้ดูหน่อยยิง อ่าโอเคเดินได้แล้วจะเป็น ขาข้างนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่ามือนี้ยุบแล้วเห็นบ่ ยุบแล้ว ก็ยังนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้นิดหน่อย บวมๆอยู่นิดหน่อยอ่ะ โอ้ย บวมอยู่นิดหน่อยเนาะ ก็ยังบวมอยู่นิดหน่อย ก่อนที่แม่กุ้งจะฉีดนะอาการเพิ่นเนาะอ่ะอันนี้จะมาพูดถึงอาการเพิ่นก่อนที่แม่กุ้งจะฉีดนะก็คือ เพิ่นจะนอนเนาะแต่ว่าลืมอัดคลิปพี่น้องขอโทษหลายๆเด้อเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสรอบหน้าเนาะแต่ก็บ่อยากให้มันมีดอกพี่น้อง จะพยายามอัดคลิปตั้งแต่ตอนที่เพิ่นเป็นแล้วก็ตอนรักษาแล้วก็ตอนเพิ่นหายเนาะ อันนี้ก็คือแม่กุ้งคิดบ่ทันอีหลีพี่น้องเพราะว่าอยากรักษาหมูเจ้าของให้ หายเร็วๆเนาะก็เลยลืมพี่น้องลืมลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอบหน้า อ่าติดตามกันไปยาวๆเนาะมีเรื่องหยังเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกก็คือนะ มื้อนี้เพิ่นก็นอนละแต่เพิ่นย่างได้เนาะมื้อวานนี้เพิ่นจะนอน อ่าตอนแลงตอนเช้านะแม่กุ้งก็สังเกตอยู่ว่าเพิ่นนอนแต่ว่าเพิ่น เพิ่นจะ อ่า ลุกมากินนมได้ปกติเนาะแต่ว่าเพิ่นสังเกตเบิ่งก็คือเพิ่นกินแล้วเพิ่นจะฟ้าวไปนอนแต่ตอนที่แม่กุ้งอะตอนเช้านะแม่กุ้งบ่ได้สังเกตว่าเพิ่นย่างผิดปกติบ่ พอแต่ตอนแลงมาแม่กุ้งก็ว่าเอ้า หมูตัวนี้คือ คือนอน กินนมแล้วก็ฟ้าวไปนอนแท้ทั้งที่ลูกไอ้นี่เพื่อนๆเพิ่นนี่ จะ สดชื่นพี่น้องย่างสิล่ะอ้อมคอกเนาะ หมูสั่นดิกๆตัวนั้นเพิ่นจะนอนตลอดแล้วก็ อ่ามีอาการสั่นนิดนึงเนาะสั่นนิดนึง คล้ายๆว่าเพิ่นเจ็บเพิ่นปวด เนาะพี่น้องเจ็บปวดจะถือคิงไข่พี่น้องปวดแห้งล่ะถือคิงไข่ประมาณนี้นะ แล้วที่นี่แม่กุ้งก็เลยจับเบิงจับเบิงแล้วเพิ่นยืนเพิ่นยืนแล้วเพิ่นย่างยกขาข้างนึงเนาะ ย่างยกขาข้างที่เพิ่นเจ็บแล้วแม่กุ้งจับเบิงก็เป็นบวมเนาะพี่น้องบวม บวม ก็บ่รู้ว่าแม่เพิ่นเหยียบหรือเพิ่นหยังก็สันนิษฐานได้ว่าเป็นที่ข้อขาเฮาก็ต้องฉีด มูทาลินไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ก็เนื่องด้วย อ่าความผิดพลาดงวดก่อนที่เฮาฉีดหลายเกินไปเฮ็ดให้เพิ่นอ่า แพ้ยาเนาะรอบนี้ก็เลยแก้ตัวใหม่พี่น้องอันนี้ล่ะความผิดพลาดเก็บไว้เป็นประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะเฮาพลาดรอบก่อนเพราะว่าเฮาฉีดเกินหลายเกินไปเฮ็ดให้หมูแพ้ยา แต่ว่าดีที่มียาแก้แพ้เนาะติดฟาร์มไว้ พอมารอบนี้เฮารู้แล้วว่าเพิ่นจะแพ้ยาเฮาก็ต้องลดปริมาณลงเนาะหมู่บ้านนี่ประมาณ อาจจะบ่ถึงครึ่งซีซีเนาะพี่น้องเนาะนิดนึงพี่น้องประมาณสองขีดนิดๆนี่แหละสองขีดอาจจะบ่ถึงครึ่งซีซีเนาะแม่กุ้งก็ย้านคือกันฉีดแล้วแม่กุ้งก็นั่งเบิ่งเนาะ นั่งเบิ่งเพิ่นก็ปกติเนาะบ่มีอ่า อาการหอบ บ่มีอาการอ้วก บ่มีอาการถ่ายเนาะพี่น้องเนาะปกติทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าเกิดหมูเฮาแพ้ยานะเบิ่งง่ายๆคือเพิ่นจะหอบ เพิ่นจะอ้วกเนาะพี่น้องเนาะทั้งอ้วกทั้งถ่ายพี่น้อง หอบแห้งพี่น้องบางตัวนี่ถ้าเฮาฉีดยาแก้แพ้บ่ทันก็ช็อกพี่น้องพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าคล้ายๆว่าหัวใจเพิ่นบีบตัวเพิ่นหอบเพิ่นหายใจนำบ่ทันนะเพิ่นหอบอ้าปากเนาะพี่น้องเนาะน้ำลายฟูมปากประมาณนี้นะสำหรับอาการแพ้ยาตัวเพิ่นก็จะเป็นสีแดงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ อันนี้ก็ อาการประมาณนี้เนาะพอแม่กุ้งฉีดยาไป แม่กุ้งก็เบิ่งแล้วมื้อนี้ตอนเช้าเนาะตอนนี้อ่า เวลาเจ็ดโมง มื้อนี้วันเสาร์อาทิตย์บ่ได้เฮ็ดนำอ่าคนน้อยไปโรงเรียนก็เลยมาแต่เช้าแหน่ ปกติแล้วพี่น้องก็ย่างลงขาได้ปกติเนาะ อ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งจับให้เบิ่งอีกไหม นี่แม่กุ้งหมายไว้อยู่อ่านี่ เห็นไหมอ่านะ แต่ว่าขาเพิ่นก็ยัง บวมอยู่นิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ไม่เป็นไรก็คือหายแล้วเพราะเมื่อวานนี้เพื่อคือเพิ่นย่าง ยกขาข้างนึงแต่ว่าอ่ากินนมได้ปกติเนาะพี่น้องเนาะแม่เอิ้นกินนมก็ไปกินนมแล้วก็ฟ้าวกินฟ้าวมานอนเนาะพี่น้อง อ่ะอันนี้ก็เป็นการรักษาเบื้องต้น เฮาเลี้ยงหมู <coughs> ที่อนุบาลแบบนี้เนาะที่อนุบาลหมูหมูแม่เลี้ยงหมูแม่พันธุ์ ที่ผลิตลูกขายเฮาต้องพยายามให้ลูกหมูเฮาสมบูรณ์ที่สุดพี่น้องสมัยตะกี้แม่กุ้งไม่เคยฉีดยาแบบนี้แม่กุ้งอ่าเห็นคอขาบวมเพิ่นยกขาแม่กุ้งก็ปล่อยผ่านเนาะเพราะว่า อ่าแม่กุ้งคิดว่าเพิ่นจะหายเองเนาะพี่น้อง แม่กุ้งคิดว่าเพิ่นจะหายเองเพิ่นบ่เสียเพิ่น เข้าคุ้นเข้าหยังเพิ่นก็หายเอง แต่ อ่าพอมาสักระยะหนึ่งแม่กุ้งก็เข้าไปเบิ่งคือเก่าพี่น้องใน YouTube อยู่หยังล่ะเพิ่นก็ แนะนำวิธีการรักษาเนาะ แม่กุ้งก็ลองมาปรับใส่เบิ่งก็คือคือกันกับพี่น้องนี่ล่ะ เฮาลองผิดลองถูกไปเนาะ ก็งวดก่อนนี่ก็ฉีดหลายเฮาก็งวดนี้เฮาก็ฉีดน้อยลงก็ปกติพี่น้อง ลูกหมูสี่มื้อเนาะเฮาก็ฉีดนิดเดียวให้เพิ่นก็ดีขึ้นแล้ว เนาะ ถ้าเกิดเฮา รักษาช้ากว่านี้ การสูญเสียก็จะมีเนาะพี่น้องเนาะก็คือ บางตัวที่เพิ่นเจ็บแห้งเนาะพี่น้องเนาะเจ็บแห้งแม่กุ้งเคยมีเด้ เจ็บแห้งคิดว่าเพิ่นจะหายเองเนาะเห็นว่าเพิ่นย่างได้ปกติ เจ็บแห้งคิดว่าเพิ่นจะหายเองแต่ว่า เพิ่นปวดเนาะในบางตัวที่เพิ่นเป็นหลายเห็นบ่เพิ่นปวดปวดก็คือเฮานี่ล่ะปวดแห้งล่ะเป็นไข้เป็นไข้ร่วมด้วยก็ในเอ่อหมูที่เพิ่นน้อยเพิ่นอ่อนก็เฮ็ดให้เพิ่นกินนมบ่ได้แล้วเพิ่นก็ ภายในสี่ห้ามื้อเพิ่นกินบ่ได้เพิ่นก็อาการอ่าบ่แข็งแรงเนาะซูบผอมบ่มีแรง เพิ่นก็อ่อนแอเนาะพี่น้องเพิ่นก็เสียไปอันนี้แม่กุ้งก็เคยเจอเนาะแต่ว่าพอมาช่วงหลังๆนี่ก็ เฮาพยายามหาความรู้แล้วเบิ่ง อ่าของผู้นั้นจังซี่ของพี่นี่ผู้นี้แบบนี้เนาะ ในช่อง YouTube นี่แหละพี่น้องความรู้หลายพี่น้อง เบิ่ง บ่แม่นว่าเฮาเป็นแล้วเฮาค่อยมาเบิ่งเด้เฮาเบิ่งของเพื่อนๆหลายๆคนเนาะมื้อนี้เพิ่นลงคลิปอีหยังแน่นะมีนี่มื้อนี้เป็นเออเออเคยเห็นเพิ่นลงอันนี้เด้เฮาก็ลองไปใส่เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอันนี้คือความรู้สำหรับ คนที่ เป็นมือใหม่หรือมือเก่าก็อย่าเนาะพี่น้องแม่กุ้งก็ ก็จักใหม่จักเก่าแต่ว่าก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วล่ะแต่ก็พัฒนาพยายามพัฒนาเจ้าของ ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้หยุดพัฒนาพี่น้องอีหยังดีก็มาปรับใส่เนาะ ผิดถูกเฮาก็ค่อยๆปรับไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาอ่า จั่งใดล่ะไม่ได้เรียนทางนี้มาเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องหมูที่ไม่หมู แต่ละยุคแต่ละสมัยบ่คือกันพี่น้องจะมาคิดแต่เดิมๆบ่ได้เนาะ หมูไทย เฮาก็ต้อง ฉีดยาเนาะพี่น้องเนาะจะไปหากล้วยหาอ่าอิหยังล่ะ ใบอันอิหยังก็เพิ่นเอิ้นใบจิกใบบักสีดามาให้กินคือสมัยแต่กี้น่ะ บ่ได้พี่น้องมันบ่ทันทีพี่น้องเอ้ยหาย แต่ช้าเนาะสำหรับเฮานั่นที่เฮาผลิตลูกหมูขายนี่ถ้าเกิดบ่งามบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีหลีลูกลูกค้าก็จะบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้าก็เอาไปคือต้องใหญ่คือต้องสมบูรณ์ก็ต้องงามพี่น้อง รอบหน้าเพิ่นก็คิดฮอดเฮาเนาะบ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดขี้ร้ายขี้โลภไป เพิ่นซื้อเฮาได้เทื่อเดียวพี่น้องอ่ะอันนี้เป็นหยังแม่กุ้งคือเป็นหยังคือลูกหมูแม่กุ้งเป็นหยังคือบ่ค่อยได้ขุนก็เพราะสาเหตุนี้เนาะ แม่กุ้งจะเฮ็ดให้แบบ สมบูรณ์แข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะ อ่าบ่ได้ลงวัคซีนให้เนาะอ่าอันนี้แม่กุ้งจะ <laughs> ไม่ได้ลงวัคซีนให้อ่าแต่สมบูรณ์แข็งแรงพี่น้องเพราะว่าแม่กุ้งอ่าเป็นหมูบ้านๆเนาะพี่น้องเป็นหมูบ้านๆ ถ้าเกิดลงวัคซีนก็ต้องเป็นอีกราคาหนึ่งเนาะอันนี้คือราคาแม่กุ้งนี่จับต้องได้ แต่ว่าส่วนมากที่ลูกค้าเอาไปก็บ่เคยมีปัญหา มาว่าเป็นจังซั่นจังซี่เนาะมีแต่เพิ่นว่าเอาไปขุนแล้วใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือเฮาดูแลแม่ดูแล ลูกเพิ่นอย่างดีเนาะพี่น้องเนาะดูแลแม่อ่าแล้วก็เรื่องสายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มาเว้าถึงเรื่อง อ่าหมูที่เป็นข้อขาอักเสบเนาะเฮาฉีดยาให้เมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวแล้วนี่พี่แม่กุ้งก็จะไปย้ายลูกตัวนั้นล่ะไปใส่ อ่าร่วมกัน เปรียบเทียบเบิ่งว่า จากที่แม่น้ำนมน้อยกับแม่น้ำนมปกติ ตัวที่บ่ได้กระตุ้นน้ำนมกับตัวที่ได้กระตุ้นน้ำนมลูกหมูตอนที่เพิ่นอ่าอยู่นำแม่ได้สิบมื้อน่ะเพิ่นผอมกับแม่ที่อยู่นำแม่ได้สิบมื้อแล้วเพิ่นอ้วนเต็ม พอมาลงขุนแล้วขนาดเพิ่นจะ เป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะใหญ่อยู่บ่เป็นลักษณะแบบใด พี่น้องเบิ่งติดตามมื้ออื่นเดี๋ยวมื้ออื่นแม่แม่กุ้งจะลงคลิปเนาะพรุ่งนี้เช้า วันที่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันที่สิบแม่กุ้งจะ จับแยกเพิ่นก่อนเดี๋ยวแม่กุ้งจะอัดคลิปไว้ตัดต่อมื้ออื่นแม่กุ้งถึงจะลง คอยเบิ่งพี่น้องว่า เฮ็ดแบบนี้แบบนี้ลูกหมูจะเป็นแบบใดเนาะ สำหรับอ่าเพื่อนๆที่บางคนอาจจะประสบปัญหาแบบนี้จะได้ไปปรับใช้เนาะพี่น้องเนาะในแม่หมูที่ น้ำนมเพิ่น น้อยเนาะพี่น้องเนาะน้ำนมเพิ่นน้อย บ่แหบ่บ่แม่นว่าบ่มีแต่แค่น้อยเนาะกระตุ้นแล้วกระตุ้นด้วยอ่าออกซิโทซินแล้วแต่ว่าก็มาได้ซ้ำเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นยากระตุ้นไม่ใช่ยาเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะกระตุ้นให้เพิ่นไหลแต่ว่าในปริมาณที่ ที่เพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่ายาเพิ่มให้มันหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพรจันทเกียรติ ไปเลยเด้อจ้ะ เรื่องหมูหมูที่ไม่หมูเนาะเล่าสู่กันฟังพี่น้อง สวัสดีจ้ะ